ดูการกินอาหารของช้างศรีลังกานะครับ ทุกครั้งที่ช้างจะกิน ต้องใช้เท้ากระทืบต้นปาล์มให้แตก เพื่อจะได้กินข้างในของมัน การกินอาหารแต่ละครั้งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ช้างต้องทุกข์ทนต้องลำบากสารพัด ทั้งการกิน การนอน การอยู่ การทำงาน การแห่ ทุกอย่างเต็มไปด้วยความเหนื่อยยาก แทนที่เขาจะดูแลช้างอย่างดี ซื้ออาหารให้พวกเขากินอย่างสุขสบาย กลับไม่เคยเอาเงินที่ได้มาซื้ออาหาร หรือสิ่งดีๆให้ช้างกินเลย ช้างต้องไปล่ามากินเอง ต้องหากินเอง ทั้งใบมะพร้าว ใบขนุน ต้นเต่าล้าง ต้นปาล์ม ทุกอย่างต้องไปเอามากินเองครับ แล้วควานช้างกับพระที่นั่นกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ เห็นภาพแล้วหดหู่ใจมากสงสารเหลือเกิน ผมตั้งใจจะช่วยช้างทุกเชือกที่อยู่ในศรีลังกาให้ได้ครับ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหนก็ตามแต่ครับ ถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้แล้ว ขอฝากช่วยกันกดแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช้างทุกเชือกที่อยู่ในศรีลังกาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมส่งเสียงให้พวกเขา เสียงของเราอาจจะเป็นแสงสว่างเดียว ที่ทำให้ช้างในศรีลังกามีความหวังอีกครั้งครับ